สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกันกับปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้อีกแล้วนะจ๊ะ ก็หลายมื้อแล้วนะจ๊ะที่บ่ได้มาพ้อกัน มื้อนี้แวะมาทักทายจ้าในมื้อที่มีโรคระบาดกันในประเทศไทยเฮาเนาะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพเด้อจ้าเดี๋ยวอีกจักหน่อยมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็หายไปคือจั่งพวกไข้หวัดนก พวกอันนี้เนาะจ้ะ มาเบิ่งผักคลายเครียดกันเนาะอันนี้เอาลงเมื่อวานนี่จ้ะ มันก็เหี่ยวแน่ จะรอดหรือเปล่าก็บ่รู้นี่ตัวนี้ก็อาจจะรอดอยู่ ว่าตัวนี้เหี่ยว ย้านบ่รอดอยู่เนี่ยนี่จ้ะ อันนี้ปลูกใส่นำกัน อันนี้หยังก่อนล่ะ คะน้าใบหยิกกับอันสวิตชาร์ดต้นนี้ล่ะทรงงามกว่าหมู่ล่ะจ้ะ ต้นอื่นมีแต่ต้นน้อยๆ จะได้ไปเบิ่งอีกข้างหนึ่งนี่จ้ะ อันนี้คะน้าใบหยิกนี่จ้ะสวิตชาร์ดอันนี้เราก็เอาตะกร้าเก่าเอามาปลูกนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นตะกร้า ตัวนี้คือสิได้เป็นสีเหลืองอยู่ดอกนี่ สีเหลืองสีขาว แต่ส่วนมากสิออกสีแดง อันนี้ก็แดง หลังจากที่เราบ่ได้มาเบิ่งทางนี้หลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ บักพริกก็ยังเป็นดอกเป็นหมากหลายอยู่ อันนี้ก็แดดออกจ้ะ อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งใหม่ กำลังสิเป็นหมาก นี่จ้ะ บ่ได้มาฟังทางนี้โดนแล้วเนาะ อันนี้ก็มีต้นมะแข้งอยู่ต้นหนึ่ง เป็นดอกหลายอยู่จ้ะ แต่ว่าน่าเป็นหมาก หม้องนี้มีหยัง มะเขือ จ้า มะเขือ เขือเปราะ เขือเปราะ มะเขือขาว นี่มะ โอ้ มันคือมะเขือยาวเด้อจ้ะ แต่มันบ่ได้ยาว อันนี้ก็มีต้นหอมแบ่ง หอมแบ่งเลยนะจ๊ะ จ้ะ จั่งใดก็ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกๆคนนะจ้า ที่มากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า